สวัสดีครับเทนโนวิกนะครับขอต้อนรับสาวๆของผมเข้าสู่รายการ Secret Room นะครับวันนี้ผมมีเคล็ดลับสุดเซ็กซี่รันจวนและเร้าใจนะครับเร้าใจมาฝากสาวๆของผมกันอีกเช่นเคยในหัวข้อที่ชื่อว่าเทคนิคลับสำหรับจูบนะฮะเรื่องนี้พูดบ่อยเลยแต่ผมจะบอกเลยว่าตัวผมเนี่ยผมเป็นคนที่ love มาก in love กับการจูบมากเพราะว่าการจูบเนี่ยมันเป็นการที่เปิดประสาทสัมผัสของร่างกายเราแล้วก็เขานะฮะคู่รักของเราเนี่ยหรือคนที่เราเดทอยู่เนี่ยการจูบกันมันเป็นการที่สองคนจะ test ความรู้สึกกันได้ด้วยว่าเฮ้ยชอบกันจริงหรือเปล่ามีอารมณ์ทางเพศต่อกันไหมเคมีทางเพศมันต้องกันไหมนะครับผมบอกบ่อยๆอยู่แล้วว่าเวลาเราอยู่ใกล้ๆกับคนที่เคมีตรงกับเราอะหรือเราชอบเขาเนี่ยเราจะเกิดความรู้สึกตื่นเต้นนะครับเวลาสัมผัสตัวกันเนี่ยมันจะเหมือนไฟช็อตมันจะเหมือนไฟช็อตเลยเหมือนที่เราอ่านในนิยายหรือภาษาละครหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะฮะเวลาเราอยู่ใกล้ๆอ่ะมันจะตื่นเต้นมันจะแบบโอ้โดนตัวแล้วปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอะไรอย่างเงี้ยนะฮะยิ่งตรงเนี้ย คุณรู้ไหมสาวๆรู้ไหมครับว่าริมฝีปากของมนุษย์เราเนี่ยเป็นจุดที่ <laughs> แลบลิ้นออกมาเป็นจุดที่อ่อนไหว อ่อนบางบอบบางนะครับภาษาฝรั่งเขาเรียกว่า sensitive นะฮะเวลาเราเอามือไปโดนอย่างเงี้ยบางทีถ้าเราสมมุติเรามีอารมณ์เราเอามือโดนปากตัวเราเองเนี่ยเรายังรู้สึกเลยว่ามันสยิวมันวาบหวิวใจแล้วยิ่งถ้ามาไปโดนกับปากของคนที่เราแบบอยากจะมีอะไรด้วยหรือเราพึงพอใจอยู่เนี่ยมันยิ่งเกิดความรู้สึกเหมือนไฟฟ้าสถิตอ่ะมันตึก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 อย่างนี้เลยนะครับไม่เชื่อลองดู <laughs> ลองจูบกับคนที่คุณรักดูนะฮะแล้วคุณจะรู้สึกเลยว่าการจูบกับคนที่เราชอบเรารักเรามีใจและเคมีทางเพศตรงกันเนี่ยมันตึกตักตึกตักหัวใจมันทำให้เกิดอารมณ์มากกว่าเดิมนะครับจูบเนี่ยมีข้อดีหลายอย่างเลยเทสความรู้สึกได้จับโกหกก็ได้นะครับคนเรานะแฟนเราหรือสามีเราหรือภรรยาเราก็ตามเนี่ยนะครับถ้าเกิดเขานอกใจเราอยู่ส่วนใหญ่จะไม่ยอมให้จูบปากบางคู่มีเซ็กกันได้มีอะไรกันแต่ว่า เอ๊ะปกติมีอะไรกันจูบปากทุกครั้งหลังๆมานี่ไม่ยอมให้จูบปากมันจะเป็นความรู้สึก guilty และร่างกายมันปฏิบัติปฏิเสธออกมาโดยอัตโนมัติว่าไม่จูบนะฮะบางทีตัวเขาไม่รู้ตัวหรอกแต่ว่าร่างกายสมองมันสั่งให้ร่างกายปฏิเสธโดยอัตโนมัติว่าเอ้ยไปทำผิดมาไม่อยากจูบไม่อยาก รู้สึกผิดหรืออะไรกับคนที่เรารักอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งข้อดีของจูบที่สำคัญที่สุดเลยมันบิวอารมณ์ทางเพศได้ดีนะครับบางคนบอกเล้าโลมไม่เก่งเล้าโลมไม่เก่งไม่รู้จะลูบตรงไหนไม่รู้จับตรงไหนแค่คุณจูบเก่งเนี่ยมันก็คือเป็นภาษีที่ดีแล้วอะไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายนะถ้าจูบเก่งรุกเก่งรับเก่งในการจูบเนี่ยคุณจะกลายเป็นแชมป์ที่จะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งหลงไหลและติดใจเลยถึงกระบวนการเล้าโลมก่อนการมีเพศสัมพันธ์เนี่ยนะฮะไอ้เรื่องจูบนี่นะผมสอนแบบละเอียดเลยมีแบบ16ท่า17ท่านะฮะ เกือบ 20 ท่านะ ถ้าจำไม่ผิดอยู่ในคอร์สออนไลน์ที่ชื่อว่า Bed Advance นะครับ จะมีบทเรียนหนึ่งสอนเรื่องจูบ ผมจะมีจูบหลาย ๆ ท่าเลยแบบมีหลากหลายท่าแล้วคุณไม่รู้มาก่อนเลยเฮ้ยในโลกนี้มันมีการจูบกันท่าแบบนี้ได้ด้วยเหรอ มันมีการเอาลิ้นไปตึกตึกตุกตุกตุกติ๊กติ๊กได้ด้วยเหรอนะฮะใครอยากเรียนเนี่ยเดี๋ยวดูจบแล้วทัก LINE แอดมาที่ Line @trainervic นี่นะครับแล้วก็บอกว่าสนใจคอร์ส Bed Advance นอกจากเรื่องจูบนี่ยังมีเรื่องท่าอยู่บนท่ายากมีเรื่อง oral มีอะไรมากมายที่ผู้หญิงควรเรียนรู้นะครับอ่ะวันนี้ผมดึงเคล็ดลับมาสัก 2-3 ข้อมาฝากสาวๆกันจากคอร์ส Bed Advance นะครับมีอยู่ท่าหนึ่งนะฮะ อันนี้ขออนุญาตนักเรียนที่เรียนไปแล้วนะ มีอยู่ท่าหนึ่งเฮ้ยผมชอบมากเลยอะ่ะ มันเป็นท่าที่ฝรั่งเขาเรียกว่า upside down นะฮะ upside down นะฮะ กลับหัวกลับหางนะครับ ใครเคยดูหนังเรื่อง Spider-Man มั่ง เวอร์ชันที่เป็นโทบี้แม็กไกวเล่นน่ะ แล้วมีฉากหนึ่งที่เป็นอยู่ในตรอกแล้วฝนตก แล้วพระเอกห้อยหัวลงมาจากตึก แล้วก็นางเอกก็ดึงหน้ากากสไปเดอร์แมนออกแล้วก็จูบกันในท่ากลับหัวกลับหางอะ่ะ เฮ้ยคุณผมจะบอกเลยนะสาวๆนะ มันให้ความรู้สึก 1 คือตื่นเต้น 2 คือมันฉ่ำ มันเป็นจูบที่เราจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันฉ่ำมัน deep มันลึกมันลึกซึ้งนะฮะอ่ะอย่างง่ายๆ คุณไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไง เพราะแฟนคุณก็ไม่ได้เป็นสไปเดอร์แมนถูกป่ะเออมันมีอีกชื่อหนึ่งเขาเรียก Spider-Man Kiss หรือ Upside Down นะฮะ เป็น 2 ชื่อภาษาอังกฤษนะครับ เอาง่ายๆนะอ่ะสมมติคุณนั่งอยู่บนโซฟาหรือบนที่นอน แล้วก็แฟนคุณเพิ่งกลับมาจากทำงาน หรือในวันหยุดก็ตามที่คุณแบบพักผ่อนหย่อนใจชิลๆกันอยู่เงี้ยคุณก็แบบให้เขามานอนตักเออพี่มานอนตักหนูเดี๋ยวหนูนวดขมับให้ปวดหัวหรือเปล่าเครียดหรือเปล่าอะไรเงี้ยมานวดแล้วพอเขามานอนตักคุณเนี่ยคุณก็เริ่มนวดคึงขมับเด็กใช้นิ้วโป้งใน Bed Advance มีสอนด้วยนะ เรื่องการนวดขมับให้แฟน เรื่องการนวดคลายเครียดให้แฟนเนี่ยคอร์สเนี่ยทั้งเรื่องจูบเรื่องนวดเนี่ยคุณสามารถเอามา adapt ใช้ในชีวิตได้เต็มที่เลยอะอย่างที่ผมบอกยกตัวอย่างคุณนั่งอยู่อะให้แฟนมานอนตัก อาจจะบนเตียงก็ได้นั่งนั่งอยู่แล้วแฟนมานอนตักเสร็จคุณก็คึงขมับเขาใครนวดไม่เป็นเดี๋ยวไปดูในคอร์ส Bed Advance มาลงเรียนนะฮะแล้วคุณจะรู้อะคึงคึงคึงพอผู้ชายเคลิ้มเคลิ้มพอผู้ชายหลับตานะฮะพอแฟนคุณหลับตาเคลิ้ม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 คุณลบก้มลงไปเลยนะฮะหัวเขาอยู่อย่างนี้ใช่ไหมอยู่บนตักคุณคุณก้มลงไปจูบเขาเลยนะครับมันก็จะเป็นจูบในท่า Spider-Man Kiss นะฮะเป็น upside down นะฮะแล้วเวลาคุณก้มลงไปจูบเขาเนี่ยโอ้ผู้ชายเนี่ยกำลังหลับตาเคลิ้มอยู่เพราะโดนคึงขมับใช่ไหมมันจะเป็นความฟิน2 step <laughs> มันจะเป็นความฟิน2ต่อ หัวก็ฟินฟินโดนคึงคึงปากก็โดนจูบไปอีกนะฮะอันนี้คือเป็นอะไรที่แบบซาบซ่านสมหวังสมรักนะฮะสมรักด้วยนะครับมันจะเกิดความรักฟูขึ้นในใจเลยว่าโอ้โหเมียเรานี่ปฏิบัติดีจังเลยนวดให้สบายหายปวดหัวเสร็จมีจูบให้เราแบบเคลิบเคลิ้มหวานชื่นนะฮะมันเป็นวิธีการบอกรักที่น่ารักมากทีเดียวเลย อยากให้สาวๆนำไปใช้กันอ่ะเคล็ดลับที่1นะอันนี้เอามาจากBed Advance นะครับเคล็ดลับที่2นะฮะคือการใช้ลิ้น ลิ้นเนี่ยเป็นอาวุธสำคัญเลยในคอร์ส Best Advance ผมจะสอนเลยว่าลิ้นคืออาวุธสำคัญในการจูบนะฮะผู้หญิงหลายๆคนเลยที่ประสบการณ์ในเรื่องการมีแฟนหรือในเรื่องเพศน้อยเนี่ยเวลาจูบจะเกร็งจะไม่กล้าเผยอปากจะไม่กล้าดูดปากจะไม่กล้าเอาลิ้นยื่นเข้าไปในปากเขานะฮะแต่ผมจะบอกเลยนะถ้าคุณผ่อนคลายตัวเอง ผ่อนคลายผ่อนคลายอะถ้าไม่รู้ผ่อนคลายทำไงสะบัดตัวเองแป๊บนึงสะบัดลิ้น แป๊บนึงนะฮะให้มันรู้สึกมันไม่เกร็งมันไม่เครียดแล้วก็ใช้ใจนำทางนะฮะอย่าใช้สมองความคิดนะครับใช้ใจใช้สัญชาตญาณของความเป็นคุณเนี่ยนะครับเวลาเขาจูบมาเนี่ยคุณก็แค่ตอบกลับหรือคุณอาจจะจูบเขาแล้วเป็นฝ่ายรุกไปก่อนโดยที่คุณไม่ต้องแบบว่าตั้งโจทย์เยอะแค่คุณปล่อยให้ร่างกายคุณเนี่ยมันรู้สึกแล้วมันสัมผัสในสิ่งที่มันต้องสัมผัสกันอยู่แล้วเวลาจูบคืออะไรลิ้นกับริมฝีปากลิ้นกับลิ้นแล้วเวลาลิ้นกับลิ้นมันสัมผัสกันเนี่ยตอนเราจูบกันเนี่ยนะฮะภาษาฝรั่งเขาจะเรียกว่า French kiss นะฮะ French ที่แปลว่าฝรั่งเศสเนี่ยนะครับ kiss ที่แปลว่าจูบเนี่ยนะครับมันคือการจูบแบบฝรั่งเศสก็คือการจูบโดยใช้ลิ้นนะฮะนี่ลิ้นชายลิ้นหญิงนะฮะลิ้นเนี่ยคุณจะสามารถขึ้นลงก็ได้วนก็ได้เกี่ยวกวัดยังไงก็ได้นะฮะอันนี้อยากลงเรียนรายละเอียดก็เหมือนเดิมนะครับในคอร์ส Best Advance ผมจะอธิบายอย่างละเอียดว่าคุณจะเอาลิ้นไปพันตรงไหนไปเกี่ยวไปกวัดไปจิ้มยังไงในลิ้นในปากของเขาเนี่ยนะฮะผมสอนแบบละเอียดเหมือนกันนะครับสาวๆคนไหนอยากมีความรู้ไว้พัฒนาความรักความสัมพันธ์ของคุณให้มันโรแมนติกอีโรติกแนบแน่นซาบซ่านสวีทสวาทเนี่ยนะฮะทักมาที่ ไลน์ @trainervic นะครับพร้อมกับว่าถ้าใครอยากเข้ากลุ่มลับที่มีแต่ผู้หญิงล้วน Secret Room Plus นะฮะตอนนี้มีสาวๆอยู่ในกลุ่ม 2,000 กว่าคนแล้วนะฮะทุกคนเนี่ยก็จะมีความรู้มีความสงสัยใคร่รู้แตกต่างกันนะครับเวลาเข้าไปอยู่ในกลุ่มเนี่ยคุณสามารถไปตั้งกระทู้แล้วจะมีเพื่อนสมาชิกเข้ามาช่วยกันตอบแลกเปลี่ยนความรู้หรือคุณจะเข้าไปแอบส่องคำถามคำตอบของคนอื่นก็ได้นะครับเป็น community ที่น่ารักเป็นสังคมที่มีแต่ผู้หญิงที่แบบผมสร้างขึ้นมาให้พวกคุณได้ช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะฮะเราเป็นคนไทยเรามีน้ำใจเราแบ่งปันกันโดยเฉพาะเรื่องนี้บางคนเป็นปัญหาแล้วไม่กล้าจะปรึกษาใครบางคนมีปัญหาทางเพศมีปัญหาเรื่องสามีเรื่องครอบครัวแล้วอาย ปรึกษาคนรู้จักอายเดี๋ยวโดนเมาส์โดนนินทาอ่ะเข้ามาอยู่ในกลุ่มนี้มีทั้งพี่สาวน้องสาวมีคุณน้าคุณแม่คุณป้ามีหลายอายุหลายวัยนะฮะดังนั้นแต่ละคนเนี่ยประสบการณ์ชีวิตต่างกันเขาก็จะเอามาแชร์กันนะฮะชื่อกลุ่มว่า Secret Room Plus นะครับมีค่าเข้านิดหน่อยสนใจทักมาที่ไลน์เดียวกันไม่ว่าจะเป็นคอร์สออนไลน์หรือว่าจะเป็นเข้ากลุ่มลับหรือว่าจะปรึกษากับผมได้ฟรีๆนะฮะบางคนบอกหูโค้ชปรึกษาโค้ชเสียตังค์ไหมคะถ้าไลน์มาถามอะพิมพ์ถามตอบกันเนี่ยอาจจะตอบช้าหน่อยแต่ฟรีไม่เสียตังค์นะครับแต่ถ้าคุณอยากปรึกษาเสียตังค์มีนะฮะ สามารถปรึกษากับผมทางโทรศัพท์ได้นะครับผมรับปรึกษาทางโทรศัพท์ก็จะคิดค่าปรึกษาเป็นรายชั่วโมงสนใจทักมาที่ ไลน์ @trainervic นะครับ <laughs> วันนี้ฝากไว้เท่านี้หวังว่าจะได้เคล็ดลับไป2ท่าไปจูบกับสไปเดอร์แมนที่บ้านคุณให้ happy ซาบซ่านหวานฉ่ำนะครับแล้วเจอกันนะครับ